กันตพัฒน์ขุดหลุมเพื่อย้ายร่างของนานา เขาขุดไปเรื่อยๆจนลึกลงไปทุกที แต่ทว่า ขุดจนไปถึงก้นหลุมดินเดิม แต่ก็ไม่เจอร่างของนานา ในหลุมนี้มันกลับกลายเป็นหลุมที่ว่างเปล่า เว้นแต่ที่ก้นหลุมนั้นเต็มไปด้วยเปลือกหอยทากเต็มไปหมด
นี่นี่มันอะไรกันเนี่ยอะไรอีกแล้วเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นนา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 หายไปไหนอะ
กันตพัฒน์รู้สึกได้ถึงความเคลื่อนไหวข้างหลังของเขา เขาหันหลังกลับไปดูก็พบกับภาพที่ชวนประหลาดเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ ป้าลิซ่ากำลังเปลี่ยนร่างของตัวเองเป็นหอยทาก เขาตกใจหงายหลังจนแทบจะตกลงไปในหลุมที่เขาขุดตะกี้
ตกใจแบบ non-stop นี่มันอะไรกันวะเนี่ยคนแปลงร่างเป็นหอยทากได้อะฉันได้กลิ่นฟีโรโมนฉันได้กลิ่นคุณนานาอยู่แถวนี้ช่วยด้วยนานา อ๋อหอยทากสื่อสารกันด้วยฟีโรโมนสินะความสามารถน่าสนใจดีแต่ก่อนอื่นน่าจะพัฒนาความสามารถในการเคลื่อนที่ก่อนนะเดินช้าแบบนี้จะหนีไปไหนพ้นนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ป้าลิซ่าคะหนูอยู่ที่นี่
คุณนานาคุณนานาช่วยด้วย เฮ้ยออกมาพร้อมกันเลยเหรอก็ดี จะผีหรือจะหอยอะไรก็แล้วแต่วันนี้ไม่หนีแล้วฉันจะจบปัญหาทุกอย่างที่นี่ตอนนี้เลยกับเปลือกที่แตกละเอียดของแกสองตัวโดยจอบอันนี้ หยุดเลยเด้อนี่ตำรวจเด้อ วางอาวุธลงซะเด้ออย่าดื้อเด้อตำรวจเด้ออะไรกันวะเนี่ยตำรวจมาจับฉันทำไมปล่อยไว้ปล่อยสิวะ
คุณตั้งสติก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ สิ่งที่คุณเห็นคุณพูดทั้งหมดน่ะ มันไม่จริงหรอกนะคะ คุณคิดไปเองทั้งนั้นเลย
อะไรของแกนางผีบ้ายายปีศาจหอยทากแกต้องการอะไรอ่ะตายไปแล้วก็ไปผุดไปเกิดสิวะ
ฉันไม่ได้ตายนะคะ ไม่มีใครตาย
ฮะ อะไรนะ
วันนั้นหลังจากที่เราสองคนทำประกันได้ไม่นาน ไม่กี่วันต่อมาก็เกิดเหตุเราสองคนตกลงบันไดลงมา
สสองคนใครสองคน
คุณกับฉันยังไงล่ะ ตกบันไดลงมาพร้อมกันทั้งสองคน
สองคน
ใช่ หลังจากนั้นเราสองคนก็บาดเจ็บหนักทั้งคู่ ฉันขาเจ็บเดินลำบากขยับตัวได้แต่ละทีก็เชื่องช้า ส่วนคุณน่ะก็หัวฟาดขั้นบันไดอย่างแรง แล้วตั้งแต่วันนั้นคุณก็เริ่มเปลี่ยนไปแบบแปลกๆ วันนั้นฉันเอาแหวนให้คุณไปขายเพื่อเอามาใช้จ่าย แต่พอได้เงินกลับมาคุณก็กลับเอาไปซื้อเหล้ากิน ยิ่งกินอาการของคุณก็ยิ่งหนักไม่พูดไม่จาบ่นอะไรพึมพำ วันๆเอาแต่พูดกับตัวเองเริ่มทำตัวแปลกๆขึ้นทุกที คุณหยิบค้อนขึ้นมาแล้วก็ถือมันเดินไปมารอบบ้าน
นี่นะนี่นะฮีตายซะตายซะตาย
หลังจากนั้นคุณก็ไปขุดหลุมขนาดใหญ่ที่โคลนต้นไม้หลังบ้าน นั่นพี่กันเขาจะทำอะไรนะ่ะ ฉันเริ่มรู้สึกกลัวจึงเลี่ยงที่จะเข้าไปห้าม แล้วก็พยายามจะเลี่ยงออกมา แต่จะหนีออกไปจากบ้านก็เดินไม่ไหวเพราะขาเจ็บ อะไรของเขาน่ะ ชักไม่ดีซะแล้วสิ และแล้วก็เหมือนฟ้ามาโปรด ป้าลิซ่ามาตามหาฉันที่บ้าน
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดบ่เห็นหน้าจ้อยนางเอกน้อยสิ่งหวังแล้วเนาะ
ป้าลิซ่าทางนี้ค่ะทางนี้
อาจจะเฮ้อเฮ้อ อ้าวคุณนานา
แต่ตอนนั้นเองคุณก็เดินกลับมาพอดี ฉันก็เลยต้องหลบไปก่อน หลังจากนั้นก็ถึงจุดที่ทนไม่ไหวแล้ว ฉันจึงโทรเรียกตำรวจ
คุณนานาไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะเห็นหายไปฉันเป็นห่วงมากเลย
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อะไรว่าอะไรของแกพูดบ้าอะไรเนี่ยนางหอยทากฉันจะต้องจัดการแกให้ได้เลยนั่นไงสติสตังไม่สมประกอบจะไปรอด
คนบ้าแล้วว่าชัดเจนอย่าดิ้นเด้อสู
ปล่อยนะปล่อยปล่อยฉัน
ตอนนี้กันตพัฒน์มานั่งสงบสติอารมณ์อยู่ในห้องขังของสถานีตำรวจ
อะไรกันเนี่ยนี่มันอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันอะไรกันมันอะไรกัน
และก็มีสิ่งหนึ่งที่คุณน่าจะลืม แต่ฉันมาบอกคุณเพื่อให้คุณรับรู้เอาไว้ อันที่จริงแล้วประกันน่ะไม่ใช่คุณทำอยู่ฝ่ายเดียวหรอกนะ ฉันเองก็ทำประกันให้คุณด้วยจำได้ไหม และเมื่อคุณกลายเป็นบุคคลไร้ความสามารถแบบนี้แล้ว ตามเงื่อนไขฉันก็เลยจะได้เงินจำนวนมหาศาล ก็ต้องขอบคุณคุณด้วยนะคะ ระหว่างนี้ก็พักผ่อนให้สบาย พักไปให้นานๆเลย ในคุกเนี่ย
ประกัน ประกันงั้นเหรอ อ๋อตะกี้น่ะผมนี่พุ่งเข้าชาร์จเลยอย่างเท่นะเห็นป่ะผมเนี่ยสไลด์เข่าคู่เข้าไปเลยตามยุทธวิธีพวกเราเนี่ยอย่างจ้าบเลยนะ อยู่ๆทำไมมันถึงคันๆแปลกๆคันตรงที่โดนไอ้เมือกหอยนรกพวกนั้น
กันตพัฒน์นั่งเกาข้อศอกยิ่งคันก็ยิ่งเกา แต่แล้วความผิดปกติก็กลับมาหาเขาอีกครั้ง
นี่มันมันออกมาจากตัวฉันนะ
กันตพัฒน์โงนเงนกำลังมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับตัวเขา เขากำลังเปลี่ยนร่างไปเป็นสิ่งที่เขาทั้งเกลียดทั้งกลัว หอยทาก
ฟีโรโมนฟีโรโมน เฮ้ยเฮ้ยดูนั่นจ้าไอ้คนเพี้ยนผู้ต้องหาน่ะมันกำลังจะทำอะไรของมันน่ะ เออเออว่ะเออเออประหลาดดีถ่ายคลิปเอาไว้ลงโซเชียล
แต่ภาพที่คนอื่นเห็นนั้นคือนายการทำท่าทางเลียนแบบหอยทากกระดึบไปกระดึบมาในห้องขังพลางส่งเสียงร้องขอน้ำตามแบบของหอยทากที่ขาดน้ำไม่ได้
ขอน้ำหน่อย ขอน้ำแห้งตัวแห้งหมดแล้วขอน้ำ
และตอนนี้บ้านของนานาก็กลับเข้ามาสู่สภาวะความสงบเหมือนเดิมอีกครั้ง นานาตัดสินใจที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับนายกันตพัฒน์อีกต่อไป ตอนนี้เธอมีอาชีพเสริมคือนายหน้าขายประกัน และระหว่างนี้ก็มีชายหนุ่มคนใหม่ๆเข้ามาจีบมากมาย
นัดเจอกันดีไหมให้ผมไปรับที่บ้านก็ได้นะครับจะได้คุยกันเรื่องประกัน
ดีค่ะ ทำประกันเอาไว้ดีกว่านะคะ เผื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นมาจะได้ไม่เดือดร้อนค่าใช้จ่าย แต่ว่าจะมาที่นี่จะดีเหรอคะ
เอ๊ะทำไมเหรอครับ
ก็ที่นี่นะหอยทากมันเยอะนะสิคะ ฉันกลัวว่าคุณจะกลัวจนทนไม่ไหว <laughs>
แม่ก็นั่นแหละนะก็อย่างที่หมอบอกเดี๋ยวคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นนะขอแค่ให้ได้รับยาอย่างต่อเนื่องสบายๆเชื่อมือหมอเตอร์เคสแบบเนี้ยหมอเจอมาเยอะแล้ว
เออเออครับ
อ่ะพูดถึงก็เจอพอดีเลยนี่ใช่เปล่าหอยทากเจ้าปัญหาน่ะเจ้าเหวอหวาร้ายนี่นี่จับให้ดูแน่นี่ไงนี่ไงเห็นใช่เปล่าไม่ได้น่ากลัวสักหน่อยน่ารักจะตายไปแล้วเขาบอกด้วยนะว่าเมื่อหอยทากเนี่ยบำรุงผิวหน้าได้ดีซะด้วยนี่นี่ถูถูถูไถไถไถนี่ชุ่มชื่นอ่าฮ่า
อย่าครับอย่าอย่าไปโดนมัน ฟีโรโมน ฟีโรโมนฟีโรโมน ฟีโรโมน
หมอว่าหมอน่ะหน้าใสขึ้นเยอะเลยนะนี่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 ถูถูถูไถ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 
มันมีฟีโรโมน ฟีโรโมน ฟีโรโมน
อ่าฝนตกซะแล้ว
เอ๋หมอนี่หายไปไหนกันนะเนี่ย เห็นว่าออกมาดูคนไข้ตั้งนานแล้วมัวทำอะไรอยู่นะเอ่อเอ่อเอ้ยนั่นมันอะไรกันเนี่ย
ฟีโรโมนฟีโรโมนฟีโรโมน
ภาพที่พยาบาลเห็นก็คือหอยทากมนุษย์หลายตัวเคลื่อนที่อย่างช้าๆในบรรยากาศฝนอันชื้นแฉะตอนนี้นายกันตพัฒน์คงไม่เหงาอีกแล้ว
ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ และขอขอบคุณ Super Thanks จากคุณแพนด้าที่ส่งเข้ามาให้จ้า ผู้เข้ารอบ fan art สัปดาห์นี้ ไอ ยู และดาฮาร่า วี สอง ค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky ที วี กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า